จ้าง
นี่
คูโบต้ามาเกี่ยวข้าว คูโบต้าน้อย
ข้าว
คูโบต้าน้อยมาเกี่ยว
นี่นะ นี่กำลังสิเกี่ยวข้าว บ่ได้ใส่ปุ๋ย
เกี่ยว
ใส่ปุ๋ยเที่ยวเดียว ก็เลยเซาใส่เลย
คูโบต้าน้อย
ใส่ปุ๋ยแค่เที่ยวเดียวนี่แหละ ก็บ่ทันรู้ว่าสิเป็นจั่งใดมาจั่งใด ฮวงก็บ่ค่อยดี เดี๋ยวเที่ยวหน้าเอาใหม่
นี่ยานาง
เที่ยวหน้า
นี่สิแก้ตัวกว่านี้อีก
เลย
เพราะว่า
เสร็จแล้วต้องเฮ็ดให้มันดีๆ หน่อย ข้าว
นี่กำลังเปิดร่อง พี่น้องเอ้ย ข้าวก็ดีปานนี้ละ อันนี้ข้าว 61 บ่แม่นข้าวอันอื่นหรอก ข้าว 61 อันนี้รถกำลังสิเกี่ยว
รู้สึกว่านาจะล่มลงหน่อย ล่มหลายอยู่คือกัน
รถกำลังสิเกี่ยว
เกี่ยวข้าว <coughs> 61 อันนี้ของเขากำลังออก ของเขาก็ดีเด้ อันนี้ข้าวฮวงลีบๆ ก็มี นี่น้ำ น้ำมันบ่แห้ง ต้องไว้น้ำยังอันนี้เลย เดี๋ยว ข้าว นี่น้ำบ่แห้งเนาะ น้ำยังอยู่เยอะอยู่เลยน้ำนี่ คูโบต้าเกี่ยว เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว น้ำไหล บ่ได้เปิดว่าน้ำนี่ อ๋อ มันหล่นของเขามั้งค่ะ หรือว่าเขาปิดไว้วะ น้ำเข้านี่ โอเค ข้าวเกี่ยว นากับผุคักพี่น้องเอ้ย นามันผุ ผุหลาย อันนี้ มันดูที่มันแทบจมอะ แทบบ่อยากได้ว่าสินั่นเลยนี่ ผุหลาย ก็คือต้องเอารถมาตีเลย ตี นามันผุ อันนี้ของนี่เพิ่น นาผุหลายเด้อ ผุ โอ้ อันนี้ฮูหนูหรือว่าฮูปูวะนี่ อันนี้ฮูหนูหรือฮูปูกันแน่นี่ โอ้ ฮูหยังวะนี่ ฮูบักใหญ่เลย ฮูปูแป้งหรือว่าฮูหนู กินขุดกินกะปู ผุหลาย ตอนนี้กำลังเอาข้าวลงรถ พี่น้องเอ้ย ข้าวลงรถ เอาลงรถอยู่ โอ้ นี่กำลังสิกรอกข้าวใส่รถ แล้วก็ นี่ นี่กำลังปล่อยข้าว เรียกว่า เพิ่นอาจจะได้อุ้มหนึ่ง เบิ่งกำลังปล่อยรถ มันหมดละ ข้างคะนาก็บ่ล่มดอก มันล่มอยู่บนหัวพุ้นหน่อยเดียวอ่ะ ข้างคะนาก็ไปได้ มันล่มอยู่บ่อนเขียวๆ บางๆ บ่อนเกือบไปฮอดพุ้นละ
เอารถเปล่าเก็บทีหลัง
เออ เอา โอเค นี่กำลังเกี่ยว ได้มาแล้ว นี่ได้กำลังเข้าได้อุ้มหนึ่งละ โอเคเลย ก็ใส่น้ำวางเป็นกระจุก นี่เกี่ยวเจ้าใหม่แล้วนี่ เสร็จแล้วเจ้าหนึ่ง เป็นเจ้านี้ที่นี่ เกี่ยว เกี่ยว อันนี้ข้าว อันนี้เขาใส่ปุ๋ยข้าวโตละ ว่าจะใส่สองเที่ยว นี่ก็มาใส่เที่ยวหลังๆ ยังส่งรวงได้ เราไม่ได้ส่งรวงเลยดิ
ได้ไปตันครึ่งแล้วนะ ไปดูน้ำเต็มหมดแล้ว
อย่าเพิ่งไปติดกับนาเกินไปนะ อย่าเพิ่งไปติดกับนาเกินไปนะ ให้มันห่างไปก่อน ห่างกับนาไปก่อน
ฝั่งไหน ทั้งสองฝั่งเลยเปล่า หรือว่าไง
ทั้งสองฝั่ง
ฝั่งนี้ไม่จมหรอก ใช่ ฝั่งนู้นแหละ ฝั่งนี้ไม่จม ฝั่งนู้นไม่แน่
อุ้ย
เฮ้ย แต่ว่าไม่ลึกเท่าไหร่หรอก รถวิ่งได้
เนี่ย ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเหมือนกัน ว่า
น้ำอยู่ในรถเลยนะ
เออ ฮะ
น้ำมะขามอยู่ในรถเหรอ ท้ายรถ
เออ เออ ท้ายรถน่ะ อยู่ข้างหลังอ่ะ
อันนี้ข้าวที่ก็ของเฮาเด้นี่ อันนี้ที่ของเฮา อันนี้ได้ 2 อุ้มกว่าๆ พุ้นน่ะ ฮะ อันนี้มันเป็นนาอันน้อยๆ มันบ่ดีหรอก มันไปพุ้นไปนารถพุ้นล่ะที่ดี ทางพุ้นมันก็ดีอยู่ ของเฮา ทางพุ้นน้ำมันท่วม มันสีบางๆ
นาปรับใหม่
เดี๋ยวปรับอีกทีก็สวยแล้ว
นาปรับใหม่เนี่ย งานหนึ่งเนี่ย ตรงงาน
อันนี้ 12 ชั้นนะ
เอาเฮ้ย
หญิงวาเนี่ยมันให้บอกว่าเอา 14 ชั้นมาท่าน แพงหน่อย
12 ชั้น ฮะ มันคืออะไร ความหนาเรเดียน
ความหนามัน
ไร่นา 14 ชั้น
อันนี้ 12
อ๋อ ชั้น นั่นตกผุคั่ววะ
เนี่ย 14 ชั้นมันแพง
ปล่อยแบงค์ห้างเนี่ย
ตกผุ
มันเห็นลวดแล้วเดี๋ยวนี้